เดินไปท่ามกลางปุยเมฆขาว ไม่ใช่ค่ะ หิมะล้วนๆ
โอ้ย หิมะ หิมะท่วม โอ้ยจะเดินไปยังไงนี่ โอ้ย
รถผ่านมาแต่ละคันหิมะไงกบที่กบแดนแบบนี้ล่ะค่ะ เพราะที่นี่คือฟินแลนด์ ดินแดนขั้วโลกเหนือที่หนาวที่สุดแล้วก็หิมะตกเยอะที่สุด แต่ทุกคนก็ใช้ชีวิตไปตามปกตินะคะ ตื่นเช้าเดินทางไปทำงาน ขับรถไปทำงาน เด็กๆไปโรงเรียน ใช้ชีวิตตามปกติทั่วไปนี่แหละค่ะ หิมะเกาะเต็มรถเลยค่ะ ทุกเช้าก่อนใช้รถก็ต้องปัดเอาเศษหิมะออกให้หมดนะคะ พอใช้รถเสร็จเราก็ต้องเสียบไฟฟ้าต่อเข้าไปในรถ เพื่อทำความอุ่นภายในรถละลายหิมะที่มาเกาะตามกระจกรถนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ละลายหิมะที่เกาะตามกระจกรถออก มันก็จะเกาะและแข็งกลายเป็นน้ำแข็งติดกระจกรถ ทำให้เปิดประตูรถไม่ได้นะคะ ไปค่ะ ดูวิธีเสียบไฟฟ้าต่อเข้ารถกันค่ะ และนี่คืออุปกรณ์ของเราค่ะ พร้อมค่ะ เดินตามมาเลยนะคะ ไปดูกันค่ะ เนี่ยก็จะเป็นตรงที่เอาไว้เสียบสายไฟนะคะ อยู่ที่หน้ารถ เวลาจะต่อไฟฟ้าเข้าไปในรถนะคะ จากนั้นก็เสียบปลั๊กไฟต่อไฟเข้าไปในรถเลยค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงถึง 2 ชั่วโมงนะคะ เพื่อทำความอุ่นภายในรถนะคะ การใช้ชีวิตประจำวันนอกบ้านก็ใส่เสื้อผ้าที่ให้ความอุ่นกับร่างกายเพียงพอนะคะ เพราะที่นี่อากาศจะหนาวติดลบมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่ทั้ง หมวกนะคะ ผ้าพันคอ เสื้อภายใน เสื้อข้างนอก เสื้อโค้ทที่เป็นขนสัตว์นะคะ เพื่อให้เรารับกับสภาพอากาศที่หนาวเย็นแบบนี้นะคะ ฟินแลนด์ก็จะหนาวเย็นแบบนี้เกือบทั้งปีละค่ะ เพราะเรามีหน้าร้อนแค่2เดือนเท่านั้น สู้ๆค่ะ
Mitä haluan syömään? Syömään.
วันนี้มาทำบานาน่าเค้กกันนะคะ เป็นเค้กง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้นะคะ ง่ายแล้วก็รวดเร็วค่ะ เดี๋ยวอบเสร็จแล้วค่อยดูนะคะ Odota odota syömään kakku อาตูรอทานเค้กนะคะ เฮ้ย Mitä ตูรอกินเค้กเหรอคะ รอกินเค้กเหรอคะ เฮ้ Älä, Aatu katua. Odota. Odota, mama tekee kakku. Mama tekee kakku. Odota, odota. เฮ้ย เข้าเตาอบแล้วนะคะ เดี๋ยวมารอทานด้วยกันนะคะ Mitä haluan? โอเค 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 บานาน่าเค้กวารามิส พร้อมทานแล้วนะคะ หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ ว้าว สักคำไหมล่ะคะ?